ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวน่าใช้น่านั่งมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง สาม แถวประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ประหนึ่งเหมือนมินิอัลพาร์ดเลยนะคะ ใครรู้จักบ้างว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะ เพื่อนๆสนใจเป็นซื้อสด เทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ดีคะ นี่คันนี้นะคะ วันนี้ไม่ต้องจ่ายเป็นล้านแล้วนะสำหรับ Toyota Estima Eras นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซิน รถปี สองพันสิบสี่ วันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ สูงสุดได้ถึง หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะคะ หรือว่าใครจะจบสดก็ได้นะคะ ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถน่านั่งน่าใช้นุ่มๆนะคะ อีกหนึ่งคันน่าสนใจใครตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สำหรับน้องคนนี้นะคะ เขาเป็น Estima Eras นะคะ เครื่องยนต์นะคะ สองจุดสี่ รถสีดำ กระจังหน้าดีไซน์เท่ๆนะคะ ตาไฟโฉบเฉี่ยวสวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight มาให้ครบชุดนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เพื่อนได้ล้ออัลลอยนะคะ สลับ two-tone แบบนี้ พร้อมยางคุณภาพดีๆ ปีใหม่จัดไว้ให้หนึ่งชุดแล้วค่ะ ด้านข้างนะมีกระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เพื่อนๆแล้วนะ มือจับนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่คือรถงานดี งานเนี้ยบที่ลูกค้านะคะ เทิร์นเข้ามานะจ๊ะนี่คือ Estima Eras นะคะ อีกหนึ่งคันสวยๆ พลอยเองก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ไฟท้ายสวยมากๆนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยค่ะ ประตูท้ายนะคะ เปิดแตะปุ่มยางใต้โลโก้นะคะ ดันขึ้นได้เลยนะ นะคะ นี่ด้านในนะคะ จุของนี่เยอะเลยเพื่อนๆดูสิ นี่จ้ะนะคะ เข้าไปนั่งได้เลยอะ กว้างมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับภายในนะคะ พื้นที่นะคะ ข้างในคือกว้างมาก ได้เป็นเบาะหนังสีเบจ เบาะพับราบได้ปรับแยกได้นะคะ เดินเข้านะคะ ที่นั่งซ้ายขวาได้นะ มีมูนรูฟให้สองตอนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนไปให้ดูว่าช่องแอร์เขามีให้ทั่วถึงนะคะ เดินขึ้นลงรถได้สะดวกมากๆ รถที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆนะคะ น็อตเดิมตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้เลยเพื่อนๆคะ สวยถูกใจไหมคะ ถ้าถูกใจนะคะ กดไลค์ให้พลอยหน่อยนะ ประตูสไลด์นะคะ เปิดปิดซ้ายขวานี่ดึงแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับภายในนะได้ชุดเบาะที่เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้มาให้ทั้ง เจ็ด ที่นั่ง นั่งกันได้สบายๆเลยนะคะ มีมูนรูฟให้ สอง ตอนแบบนี้นะคะ แถมยังมีจอตรงกลางที่ดูหนังฟังเพลงกันได้ ปรับแอร์ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ นี่คือรางเก้าอี้นะคะ คือทุกอย่างสามารถเลื่อนปรับได้เลยนะคะ พื้นที่ก็กว้างมากๆด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับที่นั่งของคนขับเป็นอย่างไรค่ะ นี่จ้ะนะคะ คนขับขานี่เลยนะคะ ได้ชุดเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ ซันรูฟด้านบนทำให้รถแบบดูสว่าง ดู luxury มากๆนะคะ คอนโซลสวยๆ matching กันขอบประตูนะคะ กับที่นั่งเลย ได้พวงมาลัย multifunction ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ฟังก์ชันฝั่งซ้าย มี Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ นี่เรือนไมล์ก็เป็นแบบเรือนไมล์ยิ่งใหญ่เลยนะ กว้างๆตรงนั้นเลยอ่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ตรงกลางเป็นจอเครื่องเสียง Pioneer นะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ให้เพื่อนๆแล้วนะนะคะ ในโซนของเกียร์น่ารักมาก เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ แอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ และนี่คือ Toyota นะคะ Estima Eras ครั้งแรกที่พลอยได้เห็นนะคะ วันนี้จัดมาให้เพื่อนๆอีกหนึ่งคันแล้วพิเศษเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท น้องเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินนะคะ ใครนะคะที่แบบอยากได้รถนะคะที่นั่งนุ่มสบายกันทั้งครอบครัว เจ็ด ที่นั่งแบบนี้นะคะ ติดต่อช่องทางหน้าโปรไฟล์มาได้เลย ยินดีช่วยดูแลนะคะ คันนี้ผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีนะคะ ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เอาล่ะ คันนี้ฝากกันไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ